อ่ะนะครับวันนี้ก็จะพาไปดูนะครับนะชีวิตของหมาแมวนะครับเวลาฤดูฝนแบบนี้นะครับเขาอยู่กันยังไงนะวันนี้ก็ ไม่ค่อยได้ทำคลิปแนวผจญภัยแนวเอาตัวรอดอะไรต่างๆนะครับช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะก็ไม่ได้ไปไหนนะช่วงนี้ก็จะอยู่กับเด็กๆเป็นส่วนใหญ่นะครับไม่รู้ว่าเขาอยู่ยังไงก็ไปดูกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเอาอาหารไปให้เขานะครับไปไปชมกัน
ไว้ให้เด็กน้อยทางนี้นำแหน่
อีด่างมันก็หิวเหมือนกันนะนี่อีด่างนี่มันหิวคือกันเด้นี่ เรามาดูแม่นางสาวแดงดูสิ เรามาดูลูกนางสาวแดงใหญ่ดูสิ โอ้ย โอ้ย เหลืออยู่นี่หว่ามันเหลืออยู่นี่หว่า หืม มันเหลืออยู่นี่หว่า กินของใหม่ดูดิ อันนี้แม่ลูกอ่อนต้องบำรุงให้ดีๆหน่อย เออกินเยอะๆไปเลยมึงจะได้มีนมให้ลูกมึงไหนดูลูกดูดิ โอ้ดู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 ฝนตกฟ้าครึ้มฝนตกฟ้าครึ้มนอนกอดลูกมึงนะ เราก็จะมาดูตรงนี้ว่ามีกี่ตัว ไอ้ลัง โอ้ โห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 สีนินสีนินสีนินนะเนี่ย เวลาฝนตกเขาก็หิวข้าวนะครับหิวเหมือนกัน มา มามึงอ่ะ ไปแล้วเด้อ มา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 นี่เด้อ มานี่เร็วมานี่เร็วทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยหิวหิวใช่ไหมล่ะฝนตก กินไหนไม่ได้นี่นี่นี่เอาให้ข้างล่างนี่ให้ข้างล่าง เดี๋ยว แกงนี้ สาวแดงทำไร อันนี้ หิวใช่ไหมล่ะ ฝนตก ไปไหนไม่ได้ นี่กูเอาข้าวมาให้พวกมึงถึงที่เลยนี่พวกมึงเนี่ย อืม อืม มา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  แมวกินอาหารหมาก็กินได้หรอก มามา เอาเอาเอา มา เออกินกินกิน แมวกินอาหารหมาเดี๋ยวขนมึงก็ร่วง ไปแล้ว ทั้งหมดเลยทั้งหมดเลย ไปไหนหมด มามามา นี่เร็ว อยู่สิ ดูสิ อันนี้หมาแม่ลูกอ่อนแน่นอนไม่รู้ว่ามึงลูกมึงอยู่ไหนกูรู้ว่ามึงคลอดแล้วใช่ไหม รู้ลูกมันอยู่ไหน ตัวเล็กไปไหนตัวเล็กไปไหนมีใครดูแลมันไหมตัวเล็กตัวเล็กไปไหนมานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่เร็วออกมาให้หมด ออกมาให้หมด นะ โอ้ยมันหิวแน่นอนเลย ฝนตกเว้ยไม่มีใครห้าแล้วเว้ยฝนตกเว้ย อ่า ฝนตกเว้ยอ่ะฝนตกเว้ย <laughs> ครับ อ่ะครับผมครับผมหน่อย ผมหิวแน่นี่ผมหิวมากเลย เดี๋ยวไปก่อนเด้อ นะ โอ้ผมหิวโอ้หิวโอ้ยก็มาหาอยู่ดอกเว้ย โอ้ยมาหาอยู่ อยู่อยู่ บุ้ยไผมาเล่นน้ำเลยบ่โอ้มีแต่คนถิ่มเนาะ เออไปไปกินไป ไปกินไป อ่ะกินเด้อเดี๋ยวไปก่อนเด้อ ไปไปกันเด้อ ไปกันเด้อ อ่าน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 าไป หิวไหม หมดพอดี อืม ไอเสือน้อย ก็มาถึงอาหารคนนะครับวันนี้กินข้าวเยอะหน่อยนะเมื่อคืนไม่ได้กินข้าว กินแต่กับ อืม มากินข้าวเช้าพี่น้อง ก็ ไก่ ไก่บดนะครับ แกงใส่กะหล่ำนะ อร่อยนะครับน้ำพริกแมงดานะอ้าวมันหิวหรือเปล่าวะ ไอ้นางสาวด่างมันหิวแน่นอนเลยเดี๋ยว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 เอาให้แล้วไม่กินเหรออาหารเม็ดนะฮะ ก็ มากินข้าวพี่น้อง มันมีอย่างมากไหม กินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกินนะมีอะไรก็กินนั้นกินได้หมดอ่ะ อืม ที่ผมตักข้าวมากินเยอะๆนี่ไม่ใช่อะไรนะครับกินไม่หมดนะผมตักมาเผื่อหมานะครับ นะเนี่ย กินน้ำกันให้ดังกินก่อนมันป่วย ไม่มีตัวไหนสบายเท่าหมีขาวอีกแล้วนะใช่ไหมสบายมาก หมีขาว สบายมากใช่ไหม สบายมากได้ลูกไส้ละ นอนก็นอนข้างบนเลยไม่นอนข้างล่าง อ่ะนะครับหลังจากปฏิบัติหน้าที่เสร็จแล้วนะครับหลังจากที่ให้อาหารน้องๆเด็กๆนะครับก็จะชี้แจงเรื่องหมานะครับหมาทุกตัวนะครับไม่ใช่ของพี่ทหาร นะครับเพราะว่าเขาอยู่ก่อนนะครับหมาอยู่ก่อนพี่พี่ทหารนะครับพี่ทหารเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วก็บางทีบางครั้งเขาก็เอามาทิ้งเอามาปล่อยแล้วก็ไปเก็บอะไรมาบ้าง นะครับก็เอาง่ายๆก็คือจะเป็นหมาจรนะครับหมาจรหรือว่าหมาที่เขาอยู่แล้วนะครับพี่ทหาร ชุดก่อนนะครับย้ายออกไปนะครับพวกผมย้ายเข้ามานะครับก็ต้องรับหน้าที่ดูแลน้องๆเด็กๆแทน นะครับบางทีก็อย่างที่เห็นนะครับบางทีก็ออกปฏิบัติหน้าที่นะครับกลับมาค่อยได้ให้อาหารนะครับบางทีบางครั้งมันก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับหลายๆครั้งก็มันจะเป็นเรื่องงานเข้ามาแทรกแซงด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องอ่าให้อาหารหมาอาหารแมวต่างๆก็มีเพื่อนๆนะครับคอยช่วยเหลือกัน นะครับถ้าไปเจอในป่าในอะไรก็เก็บมานะครับเก็บมานะครับเก็บมาไว้ตรงฐานปฏิบัติการนะครับฐานนี้ก็เป็นฐานที่อยู่วัด นะครับลำพังบางที การให้อาหารต่างๆก็จะมีอ่าหลวงพี่อะไรเขาก็ให้เหมือนกัน นะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ทั่วถึงนะครับแต่ส่วนมากน้องหมาเขาจะอยู่กับพี่ๆทหารเป็นส่วนใหญ่นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับเขาจะอยู่เป็นแก๊งใครแก๊งมันนะครับไม่ว่าจะเป็นหมาแมว นะเราก็ต้องให้อาหารไม่ว่าจะเป็นช่วงฤดูฝนฤดูแล้งอะไรต่างๆ นะครับเราก็ให้นะครับบางทีบางครั้งชีวิตนะครับทุกชีวิตมีค่าเสมอนะครับบางทีบางครั้งเราก็ อ่า เก็บมานะครับก็เป็น ส่วนใหญ่เลยนะครับเก็บมาหรือไม่เขามาอยู่เองก็มี นะครับก็จะประมาณนี้นะครับหมาทุกอย่างนะครับบางทีบางครั้งอ่าหลายๆคนก็ถามว่าน้องๆอยู่ยังไงนะครับน้องๆมาจากไหนนะครับน้องไม่ได้มาจากไหนนะครับก็จะเป็นหมาจรซะส่วนใหญ่นะครับหรือไม่คนเอามาปล่อยมาทิ้งนะครับหมาแมวก็รับเลี้ยงนะครับรับเลี้ยงเอาไว้นะครับแต่ถ้าใครนะครับนะถ้าใครในเขตบริเวณนี้นะครับนะถ้าเลี้ยงไม่ไหวนะครับ ก็เอามาให้โดยตรงก็ได้หรือถ้าเกิดว่าอ่ากลัว หรือว่าเกรงอะไรต่างๆนะครับก็เอามาปล่อยไว้แถวอ่าข้างๆรั้วอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวนำเข้ามาเลี้ยงข้างในนะครับก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ก็ มาพูดให้ฟังนะครับในด้าน การดูแลน้องหมาน้องแมวต่างๆนะครับนะก็มีพี่ๆเพื่อนๆทหารหลายคนนะครับเขาก็ให้อาหารนะครับส่วนมากเขาก็จะไปอยู่หน้าห้องใครห้องมันนะครับนะมันก็จะกลายเป็นว่าเขาได้ดูแลเราด้วยนะครับนะมีหมาหนึ่งตัวนะครับมากกว่าเวรสิบคนนะครับมันดีนะครับดีหลายอย่างนะครับบางทีก็ ชีวิตเขาเลือกเกิดไม่ได้นะครับแต่ชีวิตมีค่าเสมอนะครับโอเคนะครับก็มาชี้แจงขออนุญาตลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับอันนี้ก็ฝนตกเดี๋ยวก็จะ เผื่อน้ำท่วมนะก็อาจจะนะครับ ดูก่อนนะครับว่าถ้าน้ำท่วมก็จะไปช่วยชาวบ้านอะไรอีกนะครับมีหลายภารกิจนะครับก็แล้วแต่ว่าภารกิจไหนที่เราจะต้องได้รับมาแต่ละวันนะครับก็ขออนุญาตอ่า นั่งรีแลกซ์แป๊บนึงนะครับหลังจากที่เราเสร็จภารกิจนะครับให้อาหารน้องหมาน้องแมวเสร็จนะครับโอเคนะครับขอบคุณมากที่รับชมรับฟังจนจบนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปนะครับไม่ค่อยได้ลงคลิปอย่างอื่นนะครับช่วงนี้ก็ ฝนตกนะครับไม่รู้จะทำคลิปในแนวไหนนะครับก็ ขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบนะครับโอเคครับสวัสดีครับ